Nissan Navara King Cab NP 300 2.5S ปี 2020 ครับ คันนี้เลขไมล์36,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคาถูกมากๆ 398,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์ครับผมผ่อนไม่เกิน 7,000 บาทเท่านั้นนะฮะ มีโปรโมชั่นทั้ง 0% นานถึง 12 เดือน หรือขับฟรี 90 วันก็ได้ หรือรับโปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกสุดๆ 2.79%นะครับ หากสนใจอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาชมด้วยกันครับผม
ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานกว่า 30 ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่า 100 คัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ 100%หากซื้อไปแล้วตรวจพบว่าเป็นรถอุบัติเหตุ ทางร้านยินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวย 5 ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น กูสเปคชั่น ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก ภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้น
ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมโยนะครับ ยุส ศิลายุสคานะครับ by ศรีสะเกษพงษ์นิเวศมีรถสวยๆมาให้ดูกันอีกแล้วนะครับนี่ยังไงก็ติดตามเพจผมได้นะฮะ มาด้วยกระจังหน้าสีเทาแบบฉบับ Nissan Navara นะครับ สวยมากเลยทีเดียวนะครับ ไฟหน้าขนาดใหญ่ไฟเลี้ยวเห็นชัดเจนนะครับ ก็คันนี้สามารถไปใส่เพิ่มเติมไฟตัดหมอกได้นะครับผมตัวนี้เป็น 2.5S นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นล้อกระทะนะครับนะฮะยางดันล็อปนะครับ มากับตัวรถเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้มีเก็บสีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ว่ารถสวยเดิม รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ 100% เลยทีเดียวนะครับ ซื้อไปใช้งานกันสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ นี่ นะฮะ สวยมากๆนะครับคันนี้ อันนี้ กันชนท้ายเบิกมาใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวมีที่ครอบนะฮะที่ครอบมา ให้ด้วยนะครับกำลังสั่งอยู่นะครับผมนะ นี่กระบะท้ายนะครับ สั่งอยู่เหมือนกันนะครับยังไม่ได้ใส่กระบะท้ายเลยสั่งอยู่นะฮะ ซื้อไปไม่ต้องห่วงครับมีทุกอย่างครบนะครับผมนะ มาดูภายในด้วยกันนะครับ คันนี้เป็นแบบ Open Cab นะแคปเปิดได้นะครับ กว้างใหญ่นะครับนี่ด้านหลังก็กว้างนะครับผม ด้านหลังก็กว้าง ตกแต่งด้วยสีครีมภายในนะครับ ตัดกับตัวรถนะครับ ดูดีดูเด่นเป็นสง่ามากๆเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ อย่างดีนะฮะ นี่ใครที่ชอบแบบไหนนะครับเบาะผ้าเบาะหนังก็ บอกกันมาได้เลยนะครับผมนะ กระจกแบบไฟฟ้านะฮะแล้วก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ แบบไฟฟ้านะครับ รถสวยเดิมครับนิสสันแท้นะฮะ ซื้อขายโอนได้นะครับ รับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับตะเข็บเดิมนะครับผมนะ นี่ซื้อไปใช้งานสบายใจได้เลยครับ รถเดิมๆถูกมากๆนะซื้อถูกกว่าห้างประมาณ 200,000 ได้นะครับรุ่นนี้นะครับนี่ ข้างในนะฮะสวยนะครับ ดูดีนะครับ มากน่าใช้มากๆนะครับได้ประหยัดน้ำมันแล้วก็ความแข็งแกร่งนะฮะ Nissan Navara นะครับ โอเค เรามา ดูภายในกัน สักนิดหนึ่งนะครับคันนี้มากุญแจ1ดอกนะครับต้องทำเพิ่มเติมเอานะครับเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ แค่นี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ มาด้วยหน้าปัดหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับเลขไมล์ 36,841 กิโลเมตรนะครับผม เดินไมล์สวยเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัยก็สวยนะฮะ นะครับต้องบอกว่ารถมันใหม่มากๆนะครับมีประกันศูนย์นะครับ3ปีนะครับแสนกิโลเมตรนะอันนี้เป็นที่วางของขนาดใหญ่นะครับนะ มาด้วยหน้าจอแบบ VUFM AM นะครับ แล้วก็ AUX นะครับผม USB นะครับที่รองรับอยู่นะครับ แอร์เป็นแบบ แมนนวลนะครับผมปรับเอานะครับ ตรงนี้ก็มีช่องวางของมีช่องไฟ 12 โวลต์ AUX USB ต่างๆนะครับมีช่องเก็บของ เกียร์นะครับ6 สปีดนะครับเกียร์ R เกียร์ถอยตบลงล่างนะครับแล้วก็ดึงขวาสุดนะครับเกียร์ถอยนะมีที่วางของอะไรต่างๆตรงนี้ด้วยนะครับสวยงามมากๆนะครับโอเค เดี๋ยวเราพาไปดูกับ ข้างหน้าด้วยกันนะครับเปิดฝาน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับมาดูข้างหน้าด้วยกันนะครับ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศในอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีบริการทำสัญญาพร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเปิดกระโปรงก่อน โอเคครับผมนะ มาแล้วฮะน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ สองข้างนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยกันนะฮะ รับประกันเดิมสุดๆครับคันนี้ รถเราเพิ่งเข้าเองนะครับผม เดิมมากๆนะครับกับ Nissan Navara NP 300 King Cab คันนี้นะครับ หากสนใจอะไรยังไงติดต่อผมได้เลยนะครับ 0614744451 หรือที่แอดไลน์คุยกันที่ RZ444 ได้เลยนะครับผมสนใจติดต่อมาได้เลยครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ